โดยการสำคัญของวันวิสาขบูชาคำว่าบูชานี่ ก็บูชาด้วยอามิส และบูชาด้วยการปฏิบัติ ก็คือการปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั่นเอง เพราะฉะนั้นในบทฉลองพระชยันตีที่ ได้กำหนดขึ้นก็คือ ฉลองด้วยสติปัญญา เลิกสุราเป็นแบบนำ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ ให้เอาชนะใจตนเอง จึงบอกว่า ชนะ ตนเองประเสริฐล้ำอัตตาหเวชิตังเสยโย ฉลองปลุกเสกอย่างนี้ทุกชีวีจะสุโข ยิ่งใหญ่ในโลโก อนุโมทนาสาธุการ ความสำคัญก็คือเรื่อง การปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า คือปฏิบัติบูชาสำคัญที่สุด ขอเจริญพร